คือเวทีที่ทำร่วมกันทุกภาคส่วน และผมหนึ่งในคณะทำงาน แล้วก็ ผู้ร่วมเขียนแผนตรงนี้ด้วยเนี่ยผมเรียนให้ทราบว่ามันไม่ใช่เสียงจาก ภาครัฐ คือในเวทีแรกในภาคเอกชนบอกว่าจังหวัดพะเยามันควรที่จะถูกกำหนดโดยประชาชนพะเยาจริง ๆ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ตลอดระยะเวลา 1 เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานหนักมาก เราทำงานกันเกือบผมก็ประชุมเกือบทุกวันเกือบทุกแมตช์และทุกหน่วยย่อยผมเข้าหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นได้ว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้มข้นจริง ๆ ผู้นำชุมชนเราก็มีเวทีย่อยผู้นำชุมชน ผมเชื่อมั่นว่ากระบวนการเขียนยุทธศาสตร์หรือเขียนเป้าหมายของเราเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์กับคนในพื้นที่ เชื่อมั่นในชุมชน เชื่อมั่นการเขียนแผนจากประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้มาก ทุกครั้งในเวทีที่เราไปเราจะ defend กันมาก ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าสภาอุตสาหกรรม ผู้นำชุมชน หรือใครก็ตามที่เป็นภาคเอกชน เราพูดในวันนั้นนะฮะผมเรียนให้ท่านอัยการทราบผมนี่นั่งอยู่ในทางอยู่ฝั่งเอกชนทั้งหมด แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นราชการราชการเขาก็ช่วยในสิ่งของ อะไรนะฮะเรื่องของข้อมูลต่างๆที่เอามา ซึ่งในเวทีนั้นน่ะผมกล้ายืนยันและตอบได้ว่านี่คือเสียงและก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาจากภาคประชาชน 100% ครับ คำขวัญเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นมาจาก ภาครัฐบาลเลย ไม่ได้มาจากภาคข้าราชการเลยคำขวัญเหล่านี้ที่เราพูดขึ้นมา เราสกัดออกมาจาก DNA ของตัวตนของพะเยา โดยมีหลักเกณฑ์และวิธีการ ต่างๆ อย่างเช่นพะเยาเมืองน่าอยู่อย่างเงี้ยมันเป็น DNA ที่เราสกัดมาตั้งแต่สมัย 4-5 ปีที่แล้วก็มีการลงมาเพื่อหาว่าปัจจุบันเนี่ยพะเยามันคืออะไร อะไรคือตัวตนของพะเยากันแน่ แล้วก็สกัดออกมาจนได้คำว่าเที่ยวเบาๆบันดาลใจ สิ่งเหล่านี้เรามีคณะกรรมการทำขึ้นมา แล้วก็เป็นภาคเอกชนภาคท่องเที่ยวทุกอย่างที่เราออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย โปรดมั่นใจครับว่าคำพูดที่เราออกมาพูดในแต่ละคำเนี่ยมันมีความหมายและครอบคลุมแทบทุกจะมิติของการกำหนดยุทธศาสตร์และก็เป้าหมายของจังหวัดพะเยาภายใน 20 ปี ผมเป็นคนพะเยา ถึงจะไม่ 100% แต่ผมก็อยากเห็นพะเยาก้าวหน้าไปมากกว่า ที่ไหนๆแน่นอนคำถามแล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายที่ท่านกังวลในตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ของชุมชน แก่ประชาชนส่วนใหญ่มากกว่า เพราะในการทำเขียนร่างข้อกฎหมายเนี่ยในเวลาเราเซ็นสัญญากู้เนี่ยมันจะมีเยอะมากแล้วประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการเสนอเรื่องทำเวทีเกี่ยวกับเรื่องการให้ ความรู้ของประชาชนเกี่ยวกับข้อกฎหมาย มันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนจริงๆ เกษตรกรส่วนใหญ่เขาไม่รู้หรอกครับ ตัวหนังสือเขาแทบจะมองอ่านไม่ออกว่าคืออะไร เพราะเวลาเราเซ็น กู้หนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า10แผ่นแน่นอน มีเซ็นนู่นเซ็นนี่เซ็นกำกับทุกหน้ามีจำนวนนู่นจำนวนนี่ น่าจะเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายตัวข้อกฎหมายเองไม่น่าจะมีปัญหา แต่เรื่องของการให้ความรู้กับประชาชนในข้อกฎหมาย เพราะฉะนั้นในโครงการให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับข้อกฎหมายจะช่วยปัญหาของท่านอัยการได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมเองก็เป็นลูกหนี้แบงก์เหมือนกัน ผมก็อ่านได้ไม่ครบเหมือนกัน แต่ว่า ในทางกลับกันคือภาคของเกษตรกรเนี่ยผมว่าเขาแทบจะไม่มีความรู้ในเรื่องของกฎหมายเลยจริง ๆ นั่นเป็นปัญหาใหญ่ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับตัวคนใดคนหนึ่ง มันคือปัญหาใหญ่สำหรับ ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ย เวทีนี้ น่าจะต้องมีเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายให้กับประชาชนด้วย อย่างที่ผมเคยเรียนให้ท่านเกษตรทราบในที่ที่แล้วว่าเราจะพูดแก้ปัญหาการเกษตรเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหา แค่กระทรวงเกษตรอย่างเดียว กระทรวงอุดมศึกษา กระทรวงการคลัง หรือกระทรวงพาณิชย์ รวมถึงกระทรวงต่างๆ อุตสาหกรรม มันเป็น supply chain เราจะ integrate มันมาเข้ามาสู่แผนนี้ยังไง อุดมศึกษาเกี่ยวยังไง อุดมศึกษาต้องให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรแน่นอน กระทรวงการคลังต้องให้เรื่องการอธิบายเรื่องแหล่งเงินกู้ว่าต้องกู้ยังไง ซึ่งธกสก็อยู่สังกัดกระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ พูดถึงการขาย กระทรวงอุตสาหกรรมพูดถึงเรื่องการผลิต เพราะฉะนั้นพูดถึงปัญหาด้านการเกษตร มันไม่จบที่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาการทำงานมันก็เลยต้องมีแผนที่ครอบคลุมทุกกระทรวง โดยที่มีเป้าหมายหลักและ มีคำพูดที่เป็นอันหนึ่ง มีเขาเรียกว่ามีนโยบายที่สอดคล้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันก็จะทำให้เราสามารถเขียนแผนเข้าไปสู่ เป้าหมายของเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แล้วผมก็เชื่อว่า ไอ้คำพูดที่เราพูดกันมาว่าพะเยาเมืองน่าอยู่ สิ่งแวดล้อมยั่งยืนแล้วก็มุ่งสู่นวัตกรรมเนี่ยมันครอบคลุมทุกกระทรวงที่เราว่ากันมา แล้วก็ยืนยันว่ามันมาจากคำพูดของประชาชนของคนพะเยาทุกคน 100%ไม่มีส่วนของข้าราชการพูดออกมาแม้แต่ประโยคเดียว ขอบคุณมากครับ